นำ
ตาซีเอโกนาเอโก คือวันที่เท่าไหร่จะออกเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ
วันที่ 2 ครับ
ให้จักโตนอสิให้อยู่บ่ โอระยมัตตาเอสาติโก อันผ่านมาก็เลยมาแวะซื้อๆดอกดูสาเอกาโน ที่ให้จับอยู่บ่โอซาเอกาติโกเขาบอกให้จับเด้อเลขอะไรนี่
เลข5ครับ
เลข5เด้อนี่เด้อ
อุ้ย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 ลบแรงลบแรง ปิ้วเลย พักเลยทั้งพี่ โอ้โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
บ่ล่วงเว้าสดๆได้เนาะ
ได้จ้าจ้าจ้า หลวงตา
เอาอันไปจุดเอาเลขล้ำมาเลย อันนี้เอาเลขแค่นี้ โอ้แล้ว
อืม
ว่า
แต่พอเพิ่นอยากหลวงพ่อเพิ่นอยากบอกสดๆบอกแสดงว่าเพิ่นมีเลขในใจเด้นี่
ที่เพิ่นมาโลดแล้ว
เออโปรดลูกโปรดหลานแหน่
เว้าเลยนะ
เว้าเลย
เป็นได้โลก
ตัวใดครับ
เขาบ่ทันเว้าอยู่
บอกว่าได้ว่า <laughs> คนรุ่นก็รุ่นนะ ลูกศิษย์ก็รอรุ่นอยู่ ลูกศิษย์ก็รอรุ่นอยู่เด้อ
น้ำเด้อลูก
น้ำขอน้ำแน่
หลายได้เลยครับ หนูตั้งที่ลูกขึ้นไป
อ๋อขึ้นไปตั้งโอ้เพิ่นมีลูกศิษย์มาด้วยนะครับ
บอกได้นะจ๊ะน้ำแดงน้ำเปล่าอะไร
มีลูกศิษย์มาด้วยนะครับมีพระธุดงค์เนาะที่เดินทางนะครับมาที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ
กูสิเว้า
ขอไปทางไหนนะ สาธุสาธุนะครับวันนี้มีพระธุดงค์นะครับเดินทางมากับลูกศิษย์เนาะ จะบอกเลขอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
น้ำแดงน้ำเปล่าอะไรนะคะได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะ หนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะคะ
วางพวงดอกไม้วางดอกไม้สีแดงนะครับ ก็มีพระธุดงค์นะครับที่เดินทางมา ขอเลขเด็ดๆเนาะที่ศาลแม่ฮันนี่
รุ่นน้ำหลวงพ่อแล้ว
กระทารุ่นผมกระทารุ่นอยู่ด้วยกัน <laughs>
ได้ตัวใดกัน
แต่ตัวใดก็
เอาละบ่นั่งลงลูกนั่งลง
โปรดลูกหลาน นั่งลง
อาสาโนกนะเยสเนอิโกริ สมารุเยเกโก
อ๋อสาธุ
อันนี้สีอีสานเอ้ย ปูมาจากอำนาจเจริญอุริยสมิกติเอโกนาโอกา มาขอโชค ขอดวง ขอร่ำขอรวย
ครับ
ให้กับลูกหลานชาวอำนาจเจริญและคนอื่นๆเนี่ยเด้อเด้อ
ศรีสะเกษน้ำเลยนะครับ
อาติโกระยะตังเอกาเซเอโกนาเอโก
สุรินทร์นำเด้อสุรินทร์นำ
คือวันที่เท่าไหร่จะออกเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ
วันที่ 2 ครับ วันที่2
ฮะ
วันที่2ครับ
2 เดือน
พฤษภาคม
พฤษภาเด้อ โออิสมาโตอาเตฮันนี่เอ้ย โอไรเอ เอ เอ สาตุกาโมระอิตเมเอโสตา ขอแน่เด้อขอแน่ สิให้สองโตสามโตเขาดอก ให้จักโตนอสิให้อยู่บ่ โอระยะมัตตาเอสาติโกโกให้บ่แม่นหลงเด้อบ่แม่นหลงละเลิงเด้อนี่ อันผ่านมาก็เลยมาแวะซื้อๆดอก
อ๋อครับ
เอตโมระยะโตอิสาเอกามาโลสาเอกาโน สิให้จับอยู่บ่หรือสิบอกโลด
บอกโลดก็ได้ครับ
สิให้จับอยู่บ่
บอกโลดก็ได้ครับ
โอระยะตมาตุอุสาเอกาติโกเขาบอกให้จับเด้อ
ครับ
ครับ
เอโกนาโอเกตุกาสิตุการยามาลิโตกาลิโต อาเตโกนาเอสาเอโกนาโอกาลิโตเอกานาโกโล เอนาตาลิโตกาเซเอโก
เลข 5ครับ
เลขอะไรนี่
เลข5 ครับ
เลขห้าเด้อนี่เด้อ
ครับ
อารามัตลัสนาเอการยาเตเอสาเตเอกาเตเอกานิเอการยาเตโก เลขอะไรนี่
เลข4ครับ
อารยาโนสาลิตุเกมิโกซาเอโก
เลข 4ครับ
อาลนาตรนาเตเอตาโนโอซาเอกาลิโต เลขอะไรนี่
เล
อาเตโกระยาเตกาเซเอโกโน
ข 5 ครับ
อาจิโกโกโกเท่านี้แหละ เอลาเตโกจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
สาธุ 5 4 5 5 4 5
อารยาเสโกเขาทั่วประเทศเลย
ครับ 545สาธุครับสาธุ
ลาก่อน bye bye
สาธุครับ
โอ้เลขงามเนาะ
เอาเลย
เลข545 545สาธุ
ได้แล้ว
เอาเขียนไว้มันสิหลง545เลข ที่ผู้จับบนหนึ่งคือเลข5 5 4 5 อ่ะ นี่นะครับเลขจับบนหนึ่งเด้อนี่เด้อ นี่ ปูจับบนหนึ่ง545 545นะครับ ผู้ชม นี่เด้อเลขปูบนหนึ่งจับได้545ใส่ละไปทางใดล่ะ545 545นะครับ ไปละบ่ ไปละบ่ปูไปละบ่ ว่า ใส่ อยากเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นแหม ฮะ ฮะ คันสีขาวบ่ คันนี้บ่ ใส่ อ๋อ545เดี๋ยวไปดูก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขของปูก่อนนะครับว่า เลขปูจับได้545แม่นบ่เบอร์หนึ่ง
545
545โอ้เดี๋ยวหาก่อน มีบ่ บ่มีอุ้ยเนี่ยอีหยังปิ้ว โอ้เดี๋ยวสแกนจ่ายก่อน
อันนี้สแกนไหมนะ
<laughs> เหรอ
มีไหมครับได้ไหมครับ
ฮะ ได้บ่ครับ 545ใส่
ได้ไหม นี่ลูกศิษย์ลูกหา
โอ้ได้อุ้ยเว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 ้ยลมแรงลมแรงลมแรง
โอ้ แม่บอกเลข 3ตัวนี้ลมแรงมากเลย
เพราะแต่ว่า 545ปิ้วเลย
ได้ตรงๆเลยครับได้ตรงๆเลย
โอ้ยซื้อต่อได้บ่นี่ โอ้ย
ไม่แบ่งเลย
ข่อยซื้อต่อได้บ่นี่ข่อยมือข่อยสั่นเบิดนี่ขนข่อยลุกเบิดเลย
มันแปลกไหมครับดูลอตเตอรี่3ใบ
545 ไหน ถ่ายรูปหน่อย
ให้แล้วครับให้แล้วรีบดูนะครับรีบดูคลิปนี้
โอ้ย รีบเบิ่งเด้อนี่
ได้แล้วของแท้เลย
545
ได้ด้วยเป็นไง
ลมบักแห้งเลยเว้ยขนลุก
บอกกันนะท่านที่ดูผ่านนี้
สาธุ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 เด
แสนคนหมื่นค้นที่ผ่านช่องนี้
อ ได้ละ545มาจริงๆเอ้า
เขามาเฉพาะทางเลย
ลมหักเลยทั้งพี่ โอ้โอ้ มาจะได้มาแบบว่า
ไม่
ฮะ
เชื่อหรือยังล่ะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เชื่อ
ไหมผ้าเราตกลงอ่ะเห็นไหมที่เห็นนะ
โอ้หลวงปู่เพิ่นให้ข้าวเดียวนึงเนาะ
ให้ ใช่ใช่ใช่
เพิ่นให้แล้วหลวงปู่มา
บอกให้เอา
หายแล้วเพิ่นไปเลย
เอาซอยกันซอยกันนะพี่ซอยกัน ดึงขึ้นดึงขึ้น เอางอเลยหักเลยอ่ะ
งงฮะท่านผู้ชมครับแผงแตกเลยครับถามหาตัวเลข3ตัวนี้แผงแตกเลย
โม 545 545โอ้ล่มบักแห้งเลย เนาะ มาจะได้จังมากสิ ให้ซื้อตัวไหน44
เจ้าซื้อไม่ใช่55
55
55 4554
อ๋อ
ถ้าหวยแม่ฮันนี่
55 ครับ
ก็ต้องหมุนซื้อแบบนี้
ต้องหมุนซื้อแบบนี้
ค่ะ
55 5445 44นะครับคุณผู้ชม FC เด้อ
นะครับ545ครับ
มีเท่าใดเหมาเบิด มีเท่าใดเหมาเบิด มีเท่าไหร่เหมาหมด ถามมันเนี่ยปูมาแต่ไสปูขึ้นมาแต่ไส
เพิ่นมาจากอำนาจค่ะ
มาแต่อำนาจอ๋อ
อำนาจ
ห่วยขนข่อยลุกเบิดเจ้าเบิ่งติล่ะนี่เจ้าเบิ่งติล่ะนั่นขนข่อยลุกนั่น ขนข่อยลุกเบิดเลย นั่นลูกเบิ่งแน่นะขนคิงข่อยลุกเบิดน่ะ ลุกอย่างคักเลยน่ะ
ท่านพระอาจารย์นะครับ
เออเป็นจังได๋ที่ว่ารถตู้
ผมไม่ไผเป็นหยังค่ะ
บ่
แม่ฮันนี่ซอยแม่จะเห็นสภาพรถบ่
ข่อยได้เบิ่งแต่ข่าว บ่
จะเห็นสภาพรถบ่
แม่น
ไม่มีใครเป็นไรนะคะ
บ่มีใครเป็นหยังเลย นี่แหละคุณแม่เพิ่นซอยคุณแม่เพิ่นซอยแม่ฮันนี่เพิ่นซอย
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับผมเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ เมื่อกี้ ได้แล้วก็
เห็นบ่เพิ่นรับรู้อีหลีเนาะ ล่มบักอย่างแห้งเลย <laughs> จับลอตเตอรี่กำลังโชว์ลอตเตอรี่อยู่มื้อนึง
บึมเลยบึมเลยบึมเลย
บ่มีร่มหมองใดก็จัง
ให้ดูไว้ก่อนครับเศรษฐีหน้าใหม่
เจ็ดหน้าใหม่ <laughs> ครับ ล่มตึงเลย
หาน้ำเด้อค่ะเด้อ
ฮะ
หมุนซื้อเด้อ
หมุนซื้อ
จ้า
54 55
หาเลยอยู่สุดหนึงเอาบ่ เด็กน้อยมาจับหมู่บ้านนี่ก็ได้หา เด็กน้อย เด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้กัน ก็เลยผ่านมาทางนี้ก็เลยว่าปูอยากแวะมาคุย อะไรหลวงปู่ไปละว่าหนู
ปูไปล่มมาบึ้มโลด
หยุดเลยบัดนี้นิ่งเลยบัดนี้
หนึ่งเลย
นิ่งเลยอะไร
ออกแท้
เราหายแล้ว
เราหายแล้วแม่นผมก็ว่าออกแท้ๆเลย
เจ้าไปซื้อใต้ดินมุเจ้าก็ซื้อตัดนะ
ครับ
เอาแม่พี่มาเดมาขาย
มีอยู่ตัวกับที่แบ่งเขาล่ะ
ให้ลูก
อีหยังเจ้าเก็บไว้บ่เนี่ย
ก็นี่เลย เก็บไว้เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้
เก็บไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
บัดนี้ปูเพิ่นมาย้ำให้บางนึง
โอ้เก็บไว้โดนแล้ว
นี่เขาสิแบ่งให้อีกชุดหนึงเด้อ
เด้ออันนี้บ่เอาไว้จะขออันนี้ให้ลูกค้า
นี่เพิ่นแบ่งให้ชุดหนึงนี่ยังเหลือ
545ผู้ใดก็สิซื้อ เอาผู้ใดมีอยู่หม่องใดหาไว้เด้อ545 545เดี๋ยวมื้ออื่นอาจสิอั้นได้ผมว่า หือ นี่โอ้ เอา4554เด้อนี่เด้อ55นำหมุนซื้อแบบนี้นำ ให้หมุนซื้อหมุนซื้อครับ โอเคหมุนซื้อแบบนี้เด้อ นี่
ร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้า
ครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียวถามก่อนนะจ๊ะถามก่อนซื้อถามราคาก่อน
545 545ขอให้รวยๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจะได้มาอีก จะได้มาไหว้ปู่ จะได้มาไหว้คุณแม่ ศาลแม่ฮันนี่ศรีสารนะจ๊ะ แผงแตกแผงแตกครับมื้อนี้ แผงแตกแผงแตกมีเท่าไรเพิ่นเหมาเบิดเลย
นั่นแหละเพิ่นซื้อเพิ่นขวดไปซื้อว่าเพิ่นซื้อขวดซื้อว่า
ขวดซื้อเบิดเลย มีสำใดมีสำใดเพิ่นเอาเบิดเลย545
ซื้อไม่ยังนี่จกมาเบิดล่ะ
ครับ เกลี้ยงแผงครับ
เอาไปลงไว้สั่นละระเบิด
ห่มปิ้วไปเบิดเลยเบิดหนึ่งลมมาจะได้บุมาวืบหายเลย
เปิดข้างในนั่นเปิดเลย
โอ้ย สาธุสาธุเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ เพิ่นก็ลาปู่แล้วนะครับ เลขงามนำเนาะงามงาม งามแฮงอ่ะ545แม่นครับ
มันเป็นอีหลีเด้เนาะ
แม่นล่มแห้งครับ กลับแล้วบ่ครับ ไอ้หยังครับขนลุกขนลุก <laughs> ขนลุกสู้เลยเอากลับแล้วขอให้โชคดีเด้อ มีเท่าไรเหมาหมดนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ